เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
เอาวันนี้เรามาเยี่ยมเพื่อนใน Facebook นะครับพี่กิต อดีตเคยทำงานร้านอาหารที่แถวทองหล่อ ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร แต่ทำไมทำมาที่กลับมาอยู่บ้านมาเป็นเกษตรกรเดี๋ยวต้องคุยกับพี่กิตครับพี่กิตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อกฤษครับ
เนี่ยสน สนใจมากเลยจากทำร้านอาหารในกรุงเทพ
ครับ ครับ
อยู่ทองหล่อด้วยเอาช่วยเล่าประวัติหน่อยฮะ
ครับ อ่าก่อนหน้านี้ก็คือเรียนจบแล้วก็คิดอย่างเดียวคือว่าไม่อยากเป็นเกษตรกรอยากเป็นพ่อค้าเพื่อที่จะมีเงินเยอะๆรวยๆแล้วคิดจะมีความสุข
ครับ
แต่ณวันหนึ่ง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ตอนน้ำท่วมกรุงเทพครับ
อืม
เรามีสินค้าคือเสื้อผ้านำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยก็เลยเอาไปแจกกับพี่น้องที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็เอาไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
ครับ
ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นคือหนึ่งช่วงนั้นผมไม่มีน้ำจะกิน
ครับ
เพราะในกรุงเทพในชั้นในทั้งโลตัสแมคโครเซเว่น น้ำไม่มีขายเลย
อ๋อ
อดน้ำ ก็เลยขับรถไปไป search ดูเห็นของศูนย์อาจารย์ยักษ์อยู่ที่จังหวัดชลบุรีเปิดรับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมไปอยู่ในศูนย์ก็เลยขับรถไปที่ศูนย์อาจารย์ยักษ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ไปเรียนรู้เรื่อง เรื่องเกษตรพอเพียงเพราะก่อนหน้านี้เคยได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เข้าใจความหมาย
ครับ
ก็เลยไปอยู่เรียนรู้จนวันสุดท้ายอบรมเสร็จวันสุดท้ายวันที่เจ็ดท่านได้ปล่อยเกาะให้แค่ ข้าวเปลือก
อืม
ให้แค่ข้าวเปลือกมาดูด้วยว่าจะอยู่จะกินยังไงได้ให้แค่ข้าวเปลือกมากิน
ครับ
แล้วก็อาหารอยู่ในสวนดูดิว่าจะหากินได้ไหม สุดท้ายคนผมเห็นว่าโชคดีคนที่คนอีสานหรือคนที่ไม่ใช่คนเมืองสามารถ พึ่งตนเองได้
ครับ
อยู่ได้แต่คนเมืองไม่สามารถที่จะแปรรูปจากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารแล้วก็มาหุงต้มได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าผักชนิดไหนกินได้ใบไม้แบบไหนกินไม่ได้อันนี้คือข้อได้เปรียบของคน คน อ่า ไม่ใช่คนในเมืองนะครับ ตั้งแต่นั้นมานะครับหลังจากที่อบรมเสร็จผมก็เลยตัดสินใจ เก็บข้าวของ
อืม
บอกเลิกทำธุรกิจแล้วที่ทำอยู่ยก ยกให้เขา
ครับ
นะครับแล้วก็ลูกน้องก็ให้เขาอยู่ด้วยต่อคือเราไม่ได้เอาเงินมาเลย
อืม
กลับมาบ้านพาครอบครัวมากับแม่บ้านเขาก็งงๆว่าอยู่ๆทำไม ชวนเก็บข้าวของแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
อืม
ผมก็มาอยู่บ้านเสร็จปุ๊บผมก็มาวางแผนไว้แต่ผมทำ
เดี๋ยวผมถามแทรกหน่อย
ครับ
ตอนทำธุรกิจที่ทองหล่อเนี่ย
ครับ
ทำมาหลายปีไหมแล้วรายได้เป็นยังไงบ้าง
ก็ก็รายได้ดีนะครับถ้า ร้านอาหารญี่ปุ่นทองหล่อเนี่ยหนึ่งมันเป็นที่ของ คนที่มีตังค์อยู่แล้วที่ไปใช้บริการสองคือลูกค้าของผมเป็นลูกค้าต่างชาติคือชาวญี่ปุ่นทั้งหมดเลย
อืม
คนไทยส่วนน้อยมากนะครับถามว่ารายได้ดีไหมก็ดีนะครับ
บอกตัวเลขได้ไหมฮะเดือนหนึ่งสักเท่าไหร่
ดีมาก อ่าหลายแสนอยู่ครับเพราะว่าเฉพาะบางบางทีเฉพาะต้นเดือนหรือปลายเดือนนะครับเฉพาะแค่วันศุกร์เดียวเงินเป็นแสนก็ได้
อืม
นะครับ
ครับ
แค่แค่วันเดียวก็สามารถหาเงินเป็นแสนได้
ครับ
แต่ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นตรงที่เอไปอบรมกับอาจารย์ยักษ์เสร็จอาจารย์ยักษ์บอกว่าเงินทองเป็นของมายาข้าวปลาสิของจริง
ครับ
แค่นี้แหละเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจผมเลยมันเข้าไปอยู่ในใจผมเลยว่าเออมันจริง
อืม ครับ
ทั้งที่เราเป็นเจ้าของร้านอาหารมีเงิน
อืม
แต่ไม่สามารถซื้อของกินได้
ครับ
ผมก็เลยนึกย้อนไปว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเดินอ้อมเพื่อจะหาเงิน แล้วก็มาซื้อกินทั้งที่อาหารที่เราซื้อกิน เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย นะครับ
ครับ
ผมก็เลยกลับมาบ้านแล้วก็มาอยู่ในยุคแบบทำอยู่ทำกินดีกว่า
อืม
อยากกินอะไรทำกิน
ครับ
โดยที่เราจะสามารถรู้ได้ว่ามันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเพราะเราเป็นคนทำเองอันนี้มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
เอาแล้วไม่เสียดายรายได้เสียดายธุรกิจที่เราทำทำมาเหรอ
อ่าเสียดายไหมถามว่าเสียดายไหมไม่เสียดายครับ ไม่มีความเสียดายเลยในปัจจุบันนี้ครับ ผมรู้สึกว่า ผมเสียเวลาที่ไปเดินอ้อมตรงนั้นมากกว่า
อืม
ถ้าผมกลับมาทำแบบนี้ตั้งแต่แรกผมว่าถามว่าทุกวันเนี้ย ผมสบายมากกว่าที่ผมมีเงินอีก
ครับ
ครับทุกวันนี้ผมทำงานน้อยลง
อืม
จากเมื่อก่อนต้องทำงานมากนะครับ เราเป็นนักธุรกิจเนี่ยหนึ่งเช้ามาไม่เคยเจอหน้าลูกเพราะว่าเรากลับจากร้านมันก็ดึกลูกหลับแล้ว
ครับ
ตื่นเช้าลูกไปโรงเรียนก่อน
อืม
เรายังไม่ตื่นฉะนั้นไม่เคยเจอได้คุยกันเลยในครอบครัวก็เลยอ่าเปลี่ยนแนวคิดใหม่มาทำอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้มันยั่งยืนกว่าแล้วก็เห็นความยั่งยืนเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้เป็น เป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรรุ่นใหม่ด้วยที่ผมทำตรงนี้คือหนึ่งเป็นโคกหนองนาโมเดลเพราะว่าพื้นที่บริบทของอำเภอบ้านกรวดส่วนใหญ่มันภาคอีสานครับมันไม่ได้เป็นที่ลุ่มเป็นที่เรียบมันเป็นที่เนิน ผมก็เลยปรับเปลี่ยน
ครับ
อ่าปรับเปลี่ยนแผนผังของของพื้นที่ใหม่ให้มันเป็น อ่าโคกหนองนาโมเดล
อืม
ไร่นาผสมผสมอยู่ในนี้ซึ่งมันจะมีทุกอย่างในนี้ครับ
ครับ
ให้คนได้มาศึกษาเรียนรู้ด้วย
ครับ
หนึ่งที่ผมทำตอนนี้ที่คนมาดูก็คือหนึ่งทำนาโดยที่ไม่ต้องไถ
อืม
สองทำนาโดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยสามในในนาข้าวจะไม่มีหญ้า ครับเนี่ยคือการบริหารจัดการเรื่องน้ำที่อื่นแล้งแต่ของผมหนึ่งกันน้ำท่วมได้สอง
อ๋อ
กันปัญหาเรื่องภัยแล้งได้
ครับ
ฉะนั้นน้ำที่ผมใช้ไม่เอาน้ำจากข้างนอกมาใช้เอาจากน้ำจากเทวดาอย่างเดียว
อืม
ถึงปีนี้ที่หลายๆที่แล้งแต่ของผมน้ำยังเต็ม
ครับ
นะแล้วก็เอาน้ำเนี่ยแบ่งปันให้สมาชิกคนอื่นที่อยู่รอบข้างได้ใช้ด้วย
ครับ
สองก็คือตอนนี้ทั้งพันปลาพันกบที่ผมเพาะเองก็ผมก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อืม
คืนไปสู่ธรรมชาติคือให้แถวนี้อุดมสมบูรณ์เหมือนเก่า
ครับ
ตอนนี้ก็พยายามรวมกลุ่มที่ที่ทำแนวนี้ครับให้ให้มันเป็นที่ปลอดภัย
ครับ
ตอนนี้รอบข้างเริ่มทำเท่ากับที่ของผมเนี่ยผมเหมือนไข่แดง
อื
รอบข้างเป็นไข่ขาวที่ป้องกันผมอีกทีหนึ่ง
อืม
ตอนนี้เริ่มเกิดเป็นผลที่เห็นชัดเจนขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วตอนกลับบ้านในปีพศอะไรนะ
ปีผมอบรมตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต้นปีเลยครับผมกลับบ้านเลย
อืม
โดยที่ไม่ได้คุยกับแม่บ้านล่วงหน้า
อ๋อ
คือเก็บของแล้วก็กลับมาเลย
ครับ
ครับครับ
อืม อ่ะ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้วยฮะ
ครับครับเดี๋ยว
ไปดูพื้นที่
ทางทางเนินก่อนนะครับ
พื้นที่ทั้งหมดประมาณกี่ไร่นะฮะ
ที่ผมมีอยู่ตอนนี้แปดไร่ครับ
ครับ
เป็นที่แปดไร่ตอนนี้แบ่งโซนคือทำนาส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไว้ปลูกป่าแล้วก็ไว้ปลูกผักส่วนหนึ่งนะครับ
อ๋อฮะ
ในโซนฝั่งนี้อันนี้จะไว้เป็นป่าไม้ธรรมชาติตอนนี้ผมปลูกเสริมไปประมาณ น่าจะหลายร้อยต้นแล้วครับ
ครับ
แล้วก็จะปลูกสมุนไพร
อืม
นะครับแล้วก็จะมีสวนป่าไผ่กำลังเริ่มตอนนี้เป็นแนวกันไว้นะครับหลายหลายจุดนะครับ
ครับ
ตรงนี้ อนาคตมันจะเป็นที่ฟอกอากาศ
อ๋อ
อีกจุดหนึ่งคือมันมีอยู่แล้วครับแต่ว่าเราเติมเพิ่มเข้าไปอีกนะครับแล้วก็สมุนไพร
อืม
นะครับลงไปเยอะหลายร้อยชนิดนะครับเพื่อหนึ่งที่ผมคิดไว้นะครับหนึ่ง กระทรวงเกษตรมีตั้งหลายกรม
ครับ
ผมเอาทุกกรมที่อยู่ในกระทรวงเกษตรมาไว้ที่สวนผมทั้งหมด
อืม
กรมป่าไม้กรมพัฒนาที่ดินกรมการข้าว หลายๆกรมอ่ะผมเอามาไว้ที่นี่นอกจากกระทรวงพาณิชย์แล้ว ผมก็เอากระทรวงอื่นมาลงด้วยกระทรวงพลังงานผมก็เอามาลงโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์เนาะแล้วก็ กระทรวง การคลังมันก็มีอยู่ในนี้กระทรวงพาณิชย์อยู่ในนี้อนาคตก็จะมีกระทรวงต่างประเทศก็คือสามารถเอาสินค้าเราเนี่ยไปนำขายต่างประเทศได้เพราะว่าอยู่ติดชายแดนนะครับ
อืม ครับ
ที่ที่ที่แนวคิดที่ผมทำนะครับ
ตรงนี้ก็ห่างจากชายแดนเขมรไม่กี่กิโลนะ
ไม่กี่กิโลครับไม่กี่กิโลสามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้ทุกวัน
ตรงนี้ก็คือลักษณะพื้นที่ของพิจิตรเนี่ยลักษณะพื้นที่หน้าแคบแต่ยาว
<laughs> นะครับ ครับ อ่าหน้าแคบแต่ยาวครับพื้นที่หน้าแคบแต่ยาวนะครับ แต่ก่อนหน้านี้คือมีที่เป็นที่มรดกครับของพ่อมียี่สิบหกไร่ อ่าแบ่งกันสามคนพี่น้องก็เลยได้คนละแปดไร่กว่าก็เลยทำเป็นต้นแบบให้เขาดู
อืม
ช่วงแรกๆก็มี มีการแอนตี้จากจากคนในครอบครัวคนรอบข้างเยอะมากครับว่าทำไมผมต้องมาขุดสระ
อืม
ทำไมผมต้องปรับที่นาให้มันเป็นขั้นบันได
ครับ
คือเขาบอกว่าเสียพื้นที่แต่ผมบอกว่าไม่เป็นไรผมจะทำให้ดู
อืม
ตอนนี้ที่ผมทำก็คือว่า มันก็สำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วครับก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วความยั่งยืนมันเริ่มเกิดขึ้นนะครับไม้ที่ที่มีอยู่ผมก็เอาตัดมาทำ
อ่า
เผาเป็นพลังงานคือเผาถ่านเอาน้ำส้มควันไม้ใช้ไล่แมลงสองก็คือเลี้ยงกบเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเลี้ยงกบคือหนึ่งเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
อ่าฮะ
ก็เปิดไฟให้เขาอ่าแมลงมาลงแล้วก็กบกิน
อืม
ตอนนี้กบในในบริเวณนี้ครับมีทั้งหมด สองพันห้าร้อย ตัว
ครับ
ถ้าถัวเฉลี่ยคิดต่อรอบนะครับขายแค่ตัวละยี่สิบบาทอันนี้ถ้าคิดเป็นเงินนะครับตัวละยี่สิบบาทจะได้เงิน ห้าหมื่น เนี่ยพื้นที่แค่นี้ครับ ฉะนั้นการบริหารจัดการ มันมันไม่ยากส่วนมากคนพอชวนทำจะบอกว่าไปไม่รู้จะไปขายที่ไหน
ครับ
อันนี้คือปัญหาหลักของเกษตรกรไทยที่ยังไม่ได้ทำแต่มีข้อ อ่ามี มีมีคำถามอยู่ในใจแล้วว่าไม่รู้จะไปขายที่ไหน
ครับ
ทั้งที่ยังไม่ได้ทำ ผมก็เลยทำให้เป็นต้นแบบให้เขาดูว่า เนี่ยแค่เนี้ยถ้าเราทำจริงเราไม่ต้องวิ่งหาตลาดตลาดวิ่งมาหาเราเอง
ครับ
นะครับก็เลยปลูกอยู่ปลูกกินทำอยู่ทำกินที่นี่เลยครับในพื้นที่ที่ อ่าไม่เยอะนะครับ
แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยต่อสู้กับครอบครัวกับตัวเองเยอะไหม
นะครับ เยอะครับ
แล้วก้าวผ่านไอ้ก้าวข้ามมาได้ไง
อ๋อหนึ่งหนึ่งเราต้อง มีศรัทธาใน ในสิ่งที่เราทำก่อนพอเรามีศรัทธาที่แรงกล้าแล้วไอ้ แล้วเราก็ดำเนินต่อ ไม่ต้องคิดถึงคนอื่น อ่ารอบข้างที่เขามาเอนตี้เพราะว่าหนึ่งเรายังทำให้เขายังเห็นผลประโยชน์ที่เราทำไม่ได้
ครับ
ฉะนั้น ทำให้เขาเห็นก่อนเราก็เชื่อว่ามันสามารถอยู่ได้เพราะที่ผ่านมาก่อนที่ผมจะมาลงมือทำเนี่ยผมทำเกษตรที่กระดาษก่อน คือวางแปลนทำที่กระดาษว่ามันต้องเป็นรูปแบบนี้งี้งี้นะครับแล้วก็ค่อยๆทำตามที่เราได้ได้วางแปลนไว้แล้วก็ผมก็มีโอกาสได้ไปอบรม ที่ศูนย์ ปราชญ์หลายๆที่คือไปเรียนรู้และอยู่จริงเลยไปดูว่าที่เขาทำจริงประสบผลสำเร็จจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีความทุกข์เขาไม่ได้มีความลำบากเขาไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรเลยชีวิตเขามีแต่เรียบง่าย อยู่ง่ายๆกินง่ายๆเดินไปตรงไหนก็มีของกินอันนี้แหละที่ ที่ผมเชื่อและศรัทธาศาสตร์ที่พ่อหลวงเคยสอนไว้ ความมั่นคงยั่งยืนมันเกิดขึ้นจริงครับ
ตอนนี้ในแผ่นดินจริงก็คือเป็นแผ่นดินที่เคยออกแบบในกระดาษแล้วยัง
ออกแล้วครับ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วครับเริ่มเป็นเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นเรื่อยๆอีกสี่ปีห้าปีข้างหน้าที่นี่ จะมีทุกอย่างครับ นะครับหนึ่งโรงเรียน
ไปดู
สองโรงพยาบาล ก็คือมีมีสมุนไพรเอาไว้รักษาตัวเองนะครับ
ครับ
แล้วก็คนรอบข้างด้วยสองโรงเรียนให้คนมาเรียนรู้นะครับแล้วก็เป็นวัดเพราะที่นี่หนึ่งผมก็สวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่ปกติด้วยนะครับ อ่าเป็นโรงเรียนเป็นวัดคือบวรน่ะอยู่ในนี้หมดนะครับให้มันเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนด้วยนะครับ
ไปดูกันไปดูไปดูสระน้ำที่
อ่าครับ อ่าไปดูสระน้ำครับ อ่าเชิญครับอ่ามีไก่
นี่ก็มีปศุสัตว์คือมีเลี้ยงไก่ด้วย
อ่าเลี้ยงไก่ไข่ครับ
ครับ กี่หลายตัวไหมฮะ
ไก่ไข่สามสิบหกตัวครับได้ไข่วันละหนึ่งแผงครับอันนี้เป็นรายได้รายวันนะครับ
อ๋อ
สองคืออาหารที่เราทำอาจจะไม่เหมือนคนอื่นผมเอาต้นกล้วยสับ แล้วก็ผสมกากน้ำตาลแล้วก็เอาน้ำปลาร้าครับคลุกให้เขากินด้วย
ครับ
เพราะในน้ำปลาร้ามันคือน้ำหมักนะครับแล้วก็มันมีโปรตีนไขมันเกลือแร่อยู่ในนั้นเสร็จสรรพหมดเลย
ครับ
ไก่จะไม่เตะหัวอาหารเลยนะครับ
อ๋อ
อันนี้คืออีกแบบหนึ่งนะครับที่ทำ
มีเพื่อนถามมาว่าต้นไม้ที่เห็นข้างหลังนั้นปลูกใหม่หรือว่าของเดิม
ครับ มีทั้งของเดิมและปลูกใหม่ครับอันนี้ที่เห็นสูงๆคือของเดิมที่รักษาไว้ครับ เพราะก่อนหน้านี้นะครับเคยทำนามันไม่ได้ค่าเพราะมันเป็นที่เนิน มันเป็นที่เนินมันไม่สามารถเก็บน้ำได้เพราะเป็นดินทรายด้วยนะครับ
ครับ
ก็เลยปล่อยป่าไว้ให้เป็นต้นไม้เอาไว้ใช้งานนะครับ
อืม
ก็ส่วนหนึ่งผมก็ตัดได้ใช้งานแล้วนะครับเอาไปทำบ้านไปปลูกบ้านแล้วก็ทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับรวมทั้งได้ถวายวัดไปสร้าง ไปสร้างโบสถ์
ครับ
จากไม้อย่างไม้ไม้แดงนะครับก็ได้ถวายวัดด้วยนะครับครับ
เรื่องการขุดสระน้ำพี่กิตเล่าให้ฟังหน่อยว่าได้สระน้ำนี่ยังไงต้องมีเงินก้อนใหญ่ไหมยังไงฮะ
อ๋อครับ อ๋อการทำเกษตรของผมผมวางเป้าหมายไว้คือหนึ่งผมใช้เงินให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ อ่าอย่างสระน้ำตรงนี้บริเวณนี้นะครับอันนี้หนึ่งไร่พื้นที่หนึ่งไร่บนโคกบนที่สูงนะครับเนี่ยที่เห็นสระน้ำนี้เป็นที่ที่สูง
ครับ
ที่สูงที่สุดของพื้นที่ผมผมขุดสระ นะครับลึกแปดเมตรคือสองแขนแมคโครสองชั้นนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เสียเงินจ้างถ้าใช้เงินจ้างคงหลายแสนผมก็เลยให้เขาเอาดินไปขายแล้วขอเขาคันละสิบบาท ก็ขอค่าดินเขาคันละสิบบาทแต่เราได้สระ
ครับ
อันนี้คือเป้าหมายเพราะคนส่วนใหญ่บอกว่าให้ขุดสระนะครับเขาบอกว่าเสียพื้นที่แต่เขาลืมนึกไปว่าถ้ามีน้ำมันทำอะไรก็ได้
ครับ
คนส่วนใหญ่ที่มาเห็นที่นี่เอ๊ะทำไมยังเขียวชอุ่มเพราะว่าเขาบอกเอ๊ะมันก็ทำอะไรก็ได้เพราะมีน้ำจริงน้ำตัวนี้มันเกิดจาก แนวคิดของเราที่เราทำให้มันมีไม่ได้เกิดมาดั้งเดิมนะครับอันนี้ก็เลยปรับเปลี่ยน
อ๋อ
แนวคิดใหม่นะครับทำทำน้ำทำน้ำยังไงให้มันอยู่ทั้งปีทำน้ำยังไงให้มันพอใช้แล้วจนเหลือแบ่งปันชาวบ้านด้วยนะครับ
ครับ
แล้วการขุดสระที่พ่อหลวงสอนก็คือหนึ่งขุด ให้หน้าแคบแต่ให้ยาวสอง อ่าต้องมีชั้นตื้นด้วยเพื่อให้ปลาวางไข่ ครับอันนี้ผมก็ทำเป็นเป็นอีกชั้น
อืม
สามชั้นครับทั้งหมดนะครับ
เป็นเบิร์ม
ใช่ครับ
เป็นลักษณะเบิร์ม
ใช่ครับก็ทำเป็นเป็นชั้นๆนะครับมีแหล่งที่ตื้นที่ที่ลึกตรงกลางเนี่ยลึกเลยอ่ารอบข้าง
อืม ลึกประมาณกี่เมตรนะ
แปดเมตรครับ
ลึกแปดเมตรความกว้างของสระทั้งหมดนี้ก็ประมาณหนึ่งไร่
สองแขนแมคโคร อ่าทั้งหมดหนึ่งไร่ครับ
พอใช้ไหมฮะน้ำ
เหลือเฟือครับ แล้งสองปีสามปีผมก็ไม่กลัว
อืม
ที่นี่น้ำเหลือเฟือที่ที่มันมีน้ำอยู่แบบนี้ได้เพราะหนึ่งเกิดจากการบริหารจัดการเรื่องการทำนาขั้นบันไดของผมด้วย
ครับ
พอหน้าแล้งผมก็ปล่อยน้ำลงไปข้างล่างตามขั้นบันไดโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องสูบ
อือฮะ
แค่เปิดท่อมันจะไหลลงไปเองแล้วไปถึงข้างล่างนะครับ
ครับ
ใช้แผงโซลาร์เซลล์ดึงน้ำกลับขึ้นมาคืนสู่ที่เก่าที่สูง
อ๋อ
เป็นระบบน้ำวนครับฉะนั้นรอบข้างมันจะชื้นตลอดก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องความแล้ง
ครับ
นะครับ
รวมดินแล้วทั้งหมดกี่รถฮะ
โอ้หลายพันรถเลยครับเยอะมาก
ก็ได้เงินมาเป็นหมื่นเหมือนกันดิ
หลายตังค์อยู่ครับ
อ่าถ้ารถละสิบบาทเนาะเราขอดินเขาราคาสิบบาท
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ ก็ก็ได้เงินส่วนนั้นนะครับมาซื้อต้นไม้มาปลูกครับ
อืม
ก็ซื้อต้นไม้แล้วก็เอาให้ก็ทำดินเอาไว้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าสระขนาดนี้เราจ้างแมคโครมาขุดแล้วแล้วไม่ได้ให้ดินเป็นแสนเลยนะ
โอ้หลายแสนครับ เป็นแสนครับ เป็นแสนเลยครับแต่นี่คือหนึ่ง ไม่ต้องใช้เงินแถมได้เงินนะครับ อันนี้เปลี่ยนแนวคิดชาวบ้านใหม่เนาะ ปกติทั่วไปแล้วเนี่ยเขาต้องจ้างขุด จริงๆ เขาหาดินอยู่แล้ว แต่ส่วนมากชาวบ้านเขาก็จะให้ดินฟรีนะครับ แต่ของผมอาจจะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในละแวกนี้ครับที่ขอเขาแล้วเขาก็ให้ <laughs> ครับ
อันนี้คือขุดสระน้ำมีใช้ทั้งปีทีนี้ประเด็น
ครับ มีใช้ทั้งปีครับ
สนใจต่อไปคือการทำนาข้าวโดยไม่ต้องไถต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ปุ๋ยครับ
อ่าไม่ต้องไถไม่ต้องใส่ปุ๋ยเนี่ยโอ้มันน่าสนใจมากเลย
ครับ ครับผมเป็นเป็น อ่าทำไมถึงบอกว่าทำนาไม่ไถไม่ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวไปดูพื้นที่นาก่อนครับ
ครับ
ครับ ทีนี้จะรกๆนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เป็นศัตรูกับ ต้นหญ้า
อ๋อ
ผมมองต้นหญ้าเป็นมิตรกับผมด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะหนึ่งเขาจะห่มดินให้สองนะครับ เดี๋ยวถ้ามันยาวมากกว่านี้เราก็ตัดใช้ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัด แล้วก็เอาเอาหญ้าเนี่ยห่มดินไว้ครับ ให้รักษาความชื้นหน้าดินคือ ห่มแม่ธรณีไว้นะครับ ไม่ให้ท่าน หน้า หน้าร้อนท่านก็ไม่ร้อน หน้าหนาวท่านก็ยังอุ่นอยู่นะครับ ก็หลักการที่ครูบาอาจารย์สอนมาก็คือเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชต่อนะครับ
นี่พวกพ่อค้ายาเคมีไม่ได้เงินพี่กิจนะเนี่ย
อ่ะไม่เคยได้แน่นอนครับ แล้วก็ไม่มีโอกาสจะได้เลยครับ <laughs> เพราะหนึ่งมันไม่จำเป็นครับ เหมือนที่ผมทำนาเนาะตอนแรกๆเนี่ย เขาบอกว่า เอ๊ะทำนาไม่ไถไม่ใส่ปุ๋ยมันจะได้กินไหม ผมก็เลยบอกว่าชาวนาส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่า มันไม่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้
ครับ
เหมือนข้าวที่เกิดขึ้นบนคันนาถามว่าใครไปไถให้มันทั้งที่หญ้าก็เยอะสองใครไปใส่ปุ๋ยให้มันบนคันคันนาถ้าคนสังเกตนะครับ
ครับ
มันแตกกอดีด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ผมเจาะน้ำบาดาลครับหกนิ้วก็เอาไว้ใช้น้ำตอนนี้ก็ อ่าแผงโซลาร์เซลล์สองแผงครับ พอดีมีมอไซค์ไฟฟ้าเก่าๆคันหนึ่งก็เลยเอามา มา modify ครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวกำลังจะกำลังจะต่อครับ
เดี๋ยวจะดู อ๋อแบบนี้
ครับนี่ครับ
พี่กิจอธิบายหลักการหน่อย
อ่าหลักการก็คืออ่าตัวนี้คือเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เขาเลิกใช้ครับเพราะใช้แบตเตอรี่ ตอนนี้เขาเลิกใช้เพราะแบตเตอรี่มันแพงเขาเลิกใช้ ก็เลยไปขอซื้อต่อเข้ามาจากของเก่าครับ สองพัน บาทนะครับอ่ามาต่อพ่วงกับแผงโซลาร์เซลล์สองแผงนะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าต่อตรงมาเลยครับที่ที่เนี่ยครับสายอ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันดีตรงที่สามารถเร่งได้เบาได้ อันนี้ไม่ต้องเปิดปิดครับ เราล็อกไว้เลยนะครับ แล้วก็เช้ามันทำงานเอง เย็นมันหยุดเองนะครับ ตัวนี้ผมใช้งานมาปีนี้ปีที่สามตั้งแต่เริ่มทำสวนเลยคือ ผมมองเรื่องน้ำเป็นเรื่อง เรื่องแรกของการทำเกษตรก็เลยให้ความสำคัญของเขาครับ ตอนนี้ก็เลยเจาะ
สำหรับใช้กับปั๊มชัก ถ้าเป็นปั๊มหอยโข่งสองนิ้วสองแรงหรือหนึ่งแรงนี่มันไหวไหม
ใช่ครับ ก็ก็ไหวครับ
อ๋อ
ก็ไหวแต่ว่ามันก็แล้วแต่ไฟด้วยครับ แล้วแต่แดดด้วยนะครับแต่นี่ที่ modify
อันนี้เราไม่ต้องมีสำรองแบตเตอรี่เลย
ไม่ต้องครับ คือใช้เฉพาะกลางวันอย่างเดียว
คือ
ตั้งแต่เช้ายันเย็น เช้ามาทำงานเอง เย็นมันหยุดเอง
อ๋อ
อย่างนี้นะครับอ่าทุกวัน
รวมต้นทุนสักแผงด้วยทั้งมอไซค์ด้วยเท่าไหร่
นะครับ อ่าตอนแรกเลยที่ผมซื้อมาสามปีที่แล้วมันยังแพงครับ แผงแพงเป็นแผ่นอะมอร์ฟัสเนาะ สองหมื่นสาม
อ๋อ
แต่ทุกวันนี้อันนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับเพิ่งเอามาได้ไม่สองสามวันเนี่ยครับ แปดพันห้าสองแผง
อืม
ครับ
กับรวมมอไซค์นี้ของเก่า
มอไซค์อีก อ่าสองพันปั๊มชักสองพันห้า
อืม
ต้นทุนแค่นี้เองครับ
ครับ
ครับ
อันนี้เพื่อจะดึงน้ำในสระเข้าสู่แปลง
อ่า อ่าจริงๆแล้วนี่ผมจะไว้ข้างล่างสุดครับเพื่อดึงน้ำจากข้างล่างขึ้นมาที่สูงคืนเพราะที่สูงไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
อ๋อ
ก็คือสามารถปล่อยลงไปได้เลย
ครับ
แล้วก็วนกลับมาที่เก่าครับ
ครับ
ครับ
แต่การวนคืนมาเราใช้โซลาร์เซลล์วนคืน
ใช้โซลาร์เซลล์ครับโดยที่
แต่เวลาปล่อยนี่คือใช้ความสูงความต่ำ
ใช่ใช่ครับเป็นแรงโน้มถ่วงโลกเลยความสูงความต่ำ ครับ
แต่จริงๆแปลงของพี่นี่ก็มีไฟฟ้าเข้าอยู่แล้ว
มีเข้าครับแต่ว่าถ้าเราเอาไฟอ่าเอาเอาไฟฟ้าที่ต้องเสียเงินปีหนึ่งหลายตังค์นะครับถ้าซื้ออ่าน้ำมันเติมมันก็หลายตังค์ฉะนั้นเป็นการลงทุนครั้งเดียวและให้มันยั่งยืนเลยเพราะอย่างแผงโซลาร์เซลล์มันอยู่ได้ยี่สิบห้าปีนะครับอย่างมอเตอร์ไซค์ตัวนี้มันก็
ครับ
มันก็ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรครับครับ นี่ก็ใช้ได้อันนี้อันนี้จะเอาขึ้นมาที่เอาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนก็คือแค่ทดจะทดลองดูดน้ำจากน้ำบาดาล
ครับ
ขึ้นมาไว้ครับแล้วก็ปล่อยลงไปเพราะถ้าแต่ก่อนผมยังไม่มีบ่อบาดาลเนี่ย ก็คือต้องอาศัยสระเนี่ยปล่อยลงคืนแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์จากข้างล่างขึ้นข้างบนแต่ตอนนี้ผมจะเอาน้ำจากใต้ดินขึ้นมาไว้บนดินแล้วก็ปล่อยลงข้างล่างเลยข้างล่างไม่ต้องดูดขึ้นมาคืน
ครับ ครับ
ที่เหลือปล่อยให้รอบข้างเขาใช้ได้เลย ครับ
บาดาลขนาดกี่นิ้วและลึกกี่เมตรฮะ
หกหกนิ้วครับตัวนี้ลึกหกสิบเมตรครับ จริงๆเจอน้ำตั้งแต่ตั้งแต่ยี่สิบสามเมตรนะครับแต่ก็ให้เขาเจาะต่อไปอีกถึงหกสิบเมตร ครับ
ต้นทุนประมาณเท่าไหร่
สามหมื่นครับ
หกนิ้วนี่ใหญ่เลยนะเนี่ย
สามหมื่นบาท ใหญ่ครับอืมใหญ่มากครับน้ำก็มองเห็นครับ
ครับ
นะดูน้ำครับ อ่านี่ครับยังยังมองเห็นน้ำครับ
ครับผม ต้นทุนแค่สามหมื่นนะหกสิบเมตร
ใช่ครับสามหมื่นครับ
ถ้าเราวัดระดับน้ำไปเจอน้ำเมื่อไอตอนกี่เมตรนะฮะ
ยี่สิบสามเมตรครับแต่ตอนนี้ดันน้ำดันขึ้นมาอ่าจากจากบนดินลงไปประมาณหกเมตรครับ
อ๋อเพราะมันหน้าฝน
อ่าถึงหน้าแล้งน่าจะอยู่ลงไปไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่านี้มากครับ ครับ
ครับ มีเพื่อนถามมานะครับว่าโซลาร์เซลล์นี้ต่อกับมอไซค์เลยใช่ไหมต่อตรงโอเค
ใช่ใช่ครับ ต่อตรงครับเป็นอ่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ที่เติมน้ำมันนะครับอันนี้คือ
มาดูแผงนะครับอันนี้แผง
คือสายนะครับ ครับ
แผงอ่ะพี่พี่พี่กิตมาไล่ตั้งแต่สายจากแผง
อ่าสายตรงนี้นะครับแผงนะครับตัวนี้นะครับสองแผ่นต่อประกบกันนะครับ แผงตัวนี้เป็นแผง อ่าสองแผงนะครับ
ครับ
อ่าของยี่ห้ออันนี้ผมซื้อมาใหม่นะครับยี่ห้อโตชิบ้านะครับ สองร้อยวัตต์นะครับ
สองแผงแปดพันห้า
อ่ารวมค่าส่งครับ
รวมค่าส่งแล้ว
ครับรวมค่าส่งครับ อ่าตัวนี้จะเป็นระบบออโต้มืออัตโนมือก็คือโยก อ่าแบบนี้นะครับก็คือถ้าช่วงบ่ายเราก็หันรับแดดช่วงเช้าเราก็หันรับแดด
อ๋อ ครับ อ๋อ
ก็คือไฟมันก็ได้เยอะตลอดนะครับ
อัตโนมือโยกเอา
อัตโนมือครับ
โอ้แจ๋ว
ครับเป็นอัตโนมือครับ
ครับ
เนี่ยครับแล้วก็ต่อนี่เลยครับต่อสายตรงมาเลยครับต่อเข้ากับ
อืม ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ เนี่ยครับ
ถ้าเป็นมอไซค์น้ำมันเราก็เปลืองน้ำมันเนาะ
ใช่ถ้าใช้น้ำมันมันจะเปลืองน้ำมันครับมันไม่คุ้มค่าการลงทุนครับเพราะว่ามันต้องซื้อตลอดนะครับแต่ตัวนี้ เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ แล้วก็สามารถเร่งความเร็วได้ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ปกติที่เราใช้อยู่ครับเร่งได้เบาได้นะครับแต่อันนี้ผมล็อกไว้เลยให้เขาทำงานตั้งแต่เช้าพอเช้าแดดออกปุ๊บเขาทำงานพอเย็นแดดหมดเขาก็หยุดเองอัตโนมัติครับ
ลงทุนครั้ง ครับ
ครับ นะครับ
อันนี้คือเรื่องระบบน้ำตอนนี้การจัดการระบบน้ำในแปลงนี้สบายมาก
อ่าสบายมากครับ
อ่าทีนี้ไปดูนาข้าวครับ
ครับ
ทำยังไงเนาะถึงไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไถไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ครับอ่านี่ครับก็คือหลักการก็คือ พอเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับปิดน้ำไว้อัดน้ำไว้นะครับ แล้วก็ อ่าให้ฟางมันย่อยสลายด้วยการเอาน้ำหมักมารดนะครับหนึ่งอาทิตย์เราปลานิลปลาตะเพียนปลากินพืชมาลงนะครับ พอก่อนที่เราจะทำนา เราเปิดน้ำออกจับปลาขายนะครับพอจับปลาขายเสร็จปุ๊บ นาที่ที่เราเลี้ยงปลาเนี่ยมันจะมีขี้ปลาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
สองมันจะเป็นขี้เลนนะครับสามารถเดินดำได้เลยโดยที่ไม่ต้องไถสองปุ๋ยที่ไม่ต้องใส่ เพราะขี้ปลามหาศาลที่อยู่ในนาฉะนั้นเรื่อง เรื่องปุ๋ยไม่ต้องใช้ หญ้าก็ไม่มีเพราะมีน้ำตลอด
ครับ
ทั้งปี
เอาแล้วเราไม่ต้องทำเทือกไม่ต้องอะไรเลย
นะครับ ไม่ต้องเลยครับ เพราะว่ามันเป็นขี้เลนเนี่ยแค่เดินไปนี่เกือบถึงหัวเข่าเลยครับขี้เลน
อืม
นะครับ
ฝั่งซ้ายนี่ก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับอันนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ
นะครับ เหมือนกันนาของผมทุกที่จะทำเหมือนกันหมดแต่ถ้าใช้เคมีถึงเคมีหมดปุ๊บมันก็จะเหลือง
อืม
แต่ถ้านาอินทรีย์นะครับ ที่ที่เป็นอ่าขี้ปลานะครับมันจะเขียวอย่างนี้ทั้งปี
ครับ
และมันจะเขียว ถ้าถ้าขี้ปลาเยอะมากมันก็จะเขียวเกินนะครับใบมันจะใบมัน คือมันไม่ตั้งนะครับ
ครับ
เราต้องเกี่ยวออก
อืม
เพราะไม่งั้นผลผลิตมันจะไม่ได้นะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาทำตามบ้างแล้ว
เริ่มเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆจากอ่าเห็นที่ว่าเราทำแล้วก็ประสบผลสำเร็จเพราะทุกแต่ก่อนนะก่อนหน้านี้เคย หลายๆท่านที่มาดูเขาเคยวิ่งหาเงินเหมือนที่ผมบอกพอตอนนี้ทำมาทำอย่างนี้ปุ๊บทุกวันนี้มีแต่เงินวิ่งมาหาโดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยวิ่งหา
ครับ
เช้ามาจะมีคนมาซื้อไข่เป็ดไข่ไก่ซื้อปลาซื้อกล้วยซื้อผักจากที่สวนเรา
บอกตัวเลขได้ไหมฮะสักสัปดาห์หนึ่งหรือวันหนึ่งได้สักค่ารายได้ประมาณเท่าไหร่
นะครับ ต่อต่อวันตอนนี้ไม่ต่ำกว่าวันละห้าร้อยครับ
โอ้
ก็พออยู่ได้
ครับ
แต่ถามว่าเรา ถือว่าคือหนึ่ง ตอนนี้ผมคิดหนึ่งคือหนึ่งสิ่งที่เราสร้างได้ เราไม่เคยขายให้กับตัวเอง
อืม
แต่ณปัจจุบันผมขายให้กับตัวเองด้วย
คืออะไร
อย่างเช่นจะกินไข่ไข่ตลาดราคาเท่าไหร่ผมก็ซื้อแต่โดยซื้อใส่กระปุกออมสินไว้
อ๋อ
ก็คือปกติถ้าชาวชาวบ้านทั่วไปของตัวเองไม่เคยตั้งมูลค่าไม่เคยตั้งราคา
อ๋อ
แต่ผมเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ครับก็คือขายให้ตัวเองด้วย
อืม
อันนี้คือคือ คือต้นทุนที่มันเกิดขึ้นจริงนะอ่าตัวนี้เป็นความสุขที่ยั่งยืนครับปกติ เราเคยเคยเอาอย่างเดียวเนาะ
อ่าฮะ
แต่พอเราเป็นคนให้เนี่ยความสุขมันมากกว่าเป็นผู้รับอีก
ครับ
อ่าอันนี้มันเกิดขึ้นจริงนะครับได้พิสูจน์แล้วจริง
เอาสุกยังไงครับพี่
มันสุขเกิดจากความภูมิใจ
อืม
สุขจากใจที่เราได้เป็นผู้ให้ แสดงว่าที่พ่อหลวงบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงผมเข้าใจแล้วว่าคำว่าพอเพียงไม่ได้ยากจน
อืม
คำว่าพอเพียงก็คือเพียงพอ จนเหลือได้แบ่งปันต่อด้วย
อืม
ถ้าภาษาอีสานเขาบอก บ่อึดบ่อยาก
ครับ
คำว่าบ่อึดบ่อยากคือมันไม่อดอะครับมันเลยไม่อยากแต่ถ้าเมื่อไหร่เราอดเราจะอยากทันทีเลยสังเกตได้มันจะเป็นอย่างนั้นจริง
ครับเอ้จับปลามันยากไหมฮะ
อ๋อไม่ยากครับเอ่อตัวนี้ที่ผมวางระบบน้ำไว้แล้วก็คือสามารถดึงท่อออกได้แล้วก็น้ำไหลแห้งหมดเลยเราก็จับปลาก่อน
อ๋อ
อันนี้พอข้าวตั้งท้องข้าวออกรวงเสร็จก่อนที่ข้าวจะสุกผมต้องเอาปลาออกครับ
ครับ
เพราะว่าจะเปิดน้ำแห้งเลยแล้วก็ จับปลานะครับ
อืม
เป็นรายได้อีกรายได้หนึ่งเนี่ยครับเป็นระบบอย่างนี้ครับเป็นระบบน้ำน้ำล้นครับ
อืม
จะตั้งระดับน้ำล้นไว้แค่นี้ครับ สังเกตดูจะมีสองท่อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอัตโนมืออีกเช่นเคยนะครับไม่ไม่อัตโนมัติ ก็สามารถโยกได้ อ๋ออันนี้อันนี้แข็งครับนี่ทางนี้ ไม่ได้ดูทางนี้ นี่ครับน้ำผมตั้งไว้แค่นี้นะครับนี่ พอถึงเวลามันก็ล้นออกไปไอ้นู่นเลยข้างล่าง
อืม
นะครับคือระดับน้ำอยู่แค่นี้ครับถ้าเกินนี้ไหลล้นทิ้งเลย
ครับ
แต่ถ้าเราอยากให้น้ำน้อยกว่านี้หรือเอาออกไว้หมดเลยก็ดึงท่อออก ตัวนี้ผมฝังท่อแล้วก็ใส่ข้องงอครับ
ครับ
แล้วก็ต่อท่อขึ้นมานะครับ
แล้วทำไมเราต้องควบคุมระดับน้ำ
หนึ่ง มันกำจัดหญ้าถ้าไม่มีน้ำเลยเดี๋ยวหญ้าก็เกิดแน่นอนใช่ไหมครับอันนี้ก็เลยควบคุมน้ำสองให้ปลามันมีน้ำได้อยู่อาศัยโดยที่
อ๋อ ครับ
ต้นข้าวมันก็ไม่ไม่ขาดน้ำด้วยครับ
อ๋อ
ครับ นี่แหละ
สุดท้ายพี่กิตมีอะไรอยากจะฝากสำหรับคนที่เขาอยากกลับบ้านไหมต้องเตรียมตัวยังไง
คือหนึ่งเลยครับหนึ่งต้องเตรียมใจก่อน หนึ่งต้องใจมาก่อนถ้าไม่มีใจอย่าคิดมาครับสองอย่าทำตามกระแสแค่นั้นเอง
อืม
ใครก็ช่างที่ทำตามกระแสสุดท้ายไปไม่รอด
ครับ
หนึ่งห้ามเอาเงินทุนเป็นตัวตั้งที่มาทำเกษตร ถ้าเมื่อใดที่ทำเกษตรด้วยเงินทุนเป็นตัวตั้งพอหมดเงินอ่าเงินหมด และมันไม่ได้คืน เดี๋ยวจะเกิดความท้อแล้วก็เลิกล้มในที่สุด
ครับ
นะครับ ค่อยๆเดินเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างที่พ่อหลวงสอนไว้เนี่ยถูกต้องแล้วค่อยๆเดินอย่างของผมปลูกกล้วยผมก็ไม่ได้ปลูกพร้อมกันหมดทีเดียวก็ปลูกวันละต้นสองต้นสุดท้ายมันก็เต็มสวนสามร้อยหกสิบห้าวันก็สามร้อยหกสิบห้าต้น
ครับ
สามร้อยหกสิบห้ากอตอนนี้มันก็ออกหน่อออกอะไรมาเต็มเลยฉะนั้นก็มันได้ขยายต่อ ไม่จำเป็นต้องต้องปลูกทีเดียวสองคือการบริหารจัดการเรื่อง เรื่องผลผลิตที่จะออกสู่ตลาดคือมันไม่ได้ออกมาพร้อมกันหมดทีเดียวมันค่อยๆทยอยสุกทยอยสุกทยอยแก่เราก็สามารถ ขายได้แบบ ไม่ยากครับ
เตรียมใจแล้วทุนจำเป็นต้องเตรียมไหมฮะ
ทุนต้องเตรียมครับหนึ่งทุนความรู้ครับ ทำเกษตรนี่ต้องทุนความรู้ต้องมี ฉะนั้นต้องไปหาทุนความรู้ก่อนถ้าเราไม่รู้อะไรอย่าเพิ่งทำถ้าทำแล้วจะไม่สำเร็จเหมือนคนทำนาทำไมยังติดหนี้เหมือนคนทำนาทำไมต้องยังยังเป็นทุกข์อยู่เพราะว่ายังไม่รู้เลยผมถามชาวนาหลายๆคนว่า ข้าวหนึ่งต้นมีกี่ใบเขายังตอบไม่ได้ข้าวหนึ่งต้นหนึ่งเมล็ดเนี่ยที่ลงไปในดินมันออกรวงให้กี่เมล็ดก็ยังไม่รู้
ครับ
ครับแต่ของผมผมเรียนรู้ก่อนที่ผมจะมาทำ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย